ทุกคนตอนนี้อยู่ที่น้ำ พุร้อนอยู่ที่น้ำ พุร้อนนะ อยู่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละนะตรงนี้ เออน้ำมันเป็น อุ่นๆนั่นแหละนะ ไอคลิปคลิปที่ซันยังไม่ได้ลงเนี่ยคือคลิปดอยคลิปคลิปดอยแต่ซันลง แล้วนะเมื่อ ลงแล้วนะนะตอนนี้ก็ มา มาลอง น้ำดูอู้น้ำอุ่นจริง เอ้ยมาครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยมา เนี่ย ทุกคนจะจะลองมือโดนแล้วมันจะอุ่นๆจริง เนี่ยตรงนี้แช่เท้าได้เนี่ย โอ้ อุ่นจริงอุ่น ตรงนี้คือสะพานนะแต่ฉันไม่กล้าข้าม <laughs> ฉันตัวใหญ่เลยข้ามไม่ได้ ตรงนี้ระวังลื่นนะ เนี่ยตรงนี้ มือโดนแล้ว เดี๋ยวมันจะมีที่ต้มไข่นะแต่อันนี้คือจะมาถ่ายตรงที่ ที่แช่เท้านะ อืม เดี๋ยวลองเดินไปฝั่งนู้นดู โอ้ตรงนี้ควันขึ้นเลยอะ ทุกคนเห็นควันไหม ควันเห็นควันนิดนึง ทุกคนในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่แต่เห็นควันขึ้นจริงอ่ะ โอ้ มือโดดได้ปะเนี่ย เอออุ่นจริง มันไม่ได้ร้อนแบบแบบเหมือนต้มน้ำ <laughs> มันไม่ได้ร้อนแบบเหมือนต้มน้ำไม่แหละนะ เนี่ยตรงนี้น้ำไหลเนี่ย ถ้ามองไปใต้เนี่ยจะเห็นควันขึ้นเลยอ่ะนิดนึง เดี๋ยวเราจะถ่ายตรงที่ที่ ที่ต้มไข่นะ ตรงนี้ก็ แช่น้ำเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายที่ต้มไข่โอเคตัดภาพ